รักรักรักเขาจนหมด ต้องรันทดนอนจาบัน รักแต่เธอคนเดียวถูกมัดเดียวสัมพันธ์ทุกคืนวันเฝ้าแอบมอง หลับคืนนี้ฝันไปว่า พี่ไปนาเคียงคู่น้อง ไปเล่ควายด้วยกันจนตะวันแดงแดงน้องยังแกล้งเดินไว้ หลับคืนนั้นฝันประหลาด พี่ตัดขาดไม่เหลือเยื่อใย แต่มันก็เป็นจริงมีผู้หญิงคอยเอาใจเห็นคนใหม่ดีกว่าเรา เศร้าฝันใดสินอนหลับดีสอดแจ้งจังปางเรื่องนี้ต่างมันฝันหลายๆฝันให้บ่เศร้าฝันว่าเจ้าเดี๋ยวหักเดี๋ยวสั่งมันเป็นหยังสั่งฝันเอาหายหรือพี่ชายสั่งน้องไปมองสาวคุมบ้านทงฝันว่าหลงเขาหลายแท้ๆจริงบ่จำบ่เทียงน้องนี่เพียงคนพ้อยคอยคู่คันบ่เอ็นดู คงตายแน่ คงตายแน่ Help me, help me. ลองต่อแล้วคะ เอา แต่มันก็เป็นจริงมีผู้หญิงคอยเอาใจเห็นคนใหม่ดีกว่าเรา เศร้าฝันใดสินอนหลับนี้สอดแจ้งจักปางเดินนี่ตั้งมันฝันไหลๆฝันให้บ่เศร้าฝันว่าเจ้าเดี๋ยวหักเดี๋ยวสั่งมันเป็นหยังสั่งฝันเอาให้หรือพี่ชายสั่งน้องไปมองสาวคุมบ้านทงฝันว่าหลงเขาหลายแท้ๆจริงบ่จำบ่เทียงน้องนี่เพียงคนพ้อยคอยคู่คันบ่เอ็นดู คงตายแน่ คงตายแน่
อ๋อ <laughs> จะเปิดผ้าม่านกั้นให้เหรอ เผื่อ
เปิด โอ้ยถอนล่ำสองสามคำยังบ่ได้จักเทื่ออยู่ สิได้นอนอยู่บ่ละมื้อนี้ ทุกคืนวัน ทุกคืนวัน เป็นไงคะ เอาคือบายบาย มันง่ายจังไดล่ะ มันง่ายจังไดข้างในน่ะ เอาเขาก็ค้างไว้สิบปีก็ได้เจ้ามันจังขังเนาะ เอาบ่ค่ะ บ่แม่นเพลงเศร้าบ่ นอนหลับ นอนหลับไปใจยังเพ้อ ค่ะ นอนหลับไปใจยังเพ้อ นอนหลับไปใจยังเพ้อ ใจยังเพ้อ นอนหลับไปใจยังเพ้อ ละเมอหา เป็นบ้า ปู โอ้ย แต่ย้อนว่ามันเป็นห่วงหักเขาหลายแท้แท้ คิดถึง ค่ะ คนลุก
เป็นไร
เสียวหลัง เป็นบ้า ยังไงคะ เป็นบ้า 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 อ่า เป็นบ้า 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 มันคือบอก เป็นบ้า มันไม่เป็นก้อนให้เลย เป็น เป็นบ้า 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 มีจักจักเกาะ เป็นบ้า ปู เป็นบ้า เป็นบ้า นอนหลับไปใจยังเพ้อ ละเมอหาเป็นบ้า ปวง ละย้อนว่ามันเป็นห่วงหักเขาหลายแท้แท้ คิดถึง อายจนว่าฝัน คิดถึง อายจนว่าฝัน เอาพอว่าห้องจะสีเนาะ โอ้ย เป็นบ้า ก็ยังนอนหลับไปก็ยังเพ้อ หนูห้องถึกแล้ว หนู
และย้อนว่ามันเป็นห่วงฮักเขาหลายแท้แท้ คิดถึง อายจนว่าฝัน และคือมีแนว